เอ่ออยากจะทราบว่าทำไมสาเหตุอะไรที่ทำให้เราได้ประเมินอาจารย์บางบางท่านเนี่ยน้อยไปนะอยากจะถามทาง ปัญญาปัญญาลองลองทับตอบอาจารย์ได้
ครับ ก็ปัญหาที่เกิดหลักในการทำงานนะครับแผนในการสอนของคณาจารย์เนาะอาจารย์ก็ในในในมหาลัยก็ในในวิชาที่เราเรียนเนี่ยที่นอกนอกนอกเหนือในวิชาชีพครูเนี่ยได้สั่งงานเพิ่มขึ้นอีกแบบนี้ครับมันก็จึงเพิ่มภาระในหน้าที่ในการทำงานไม่ทันเนาะบางครั้งก็กำหนดให้หนึ่งอาทิตย์ในการทำแต่บางครั้งเราทำหน้าที่อ่าคล้ายๆแบบว่าเราทำหน้าที่สองอย่างในพร้อมกันสังเกตการสอนด้วยแล้วก็ทำงานส่งด้วยมันจึงเกิดในการไม่ทำมาทำไม่ทันอย่าง
มีปัญหาเหมือนกับของทางปัญญาไหมคะ
ส่วนมากก็คล้ายๆของปริญญาแหละครับแต่ของผมนี่จะมีปัญหาคืออ่า ครูพี่เลี้ยงไม่ได้ให้แผนการสอนครับอีกอย่างเราก็ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรบ้าง แล้วทีนี้ผมก็ต้องไปศึกษาแผนการสอนอีกไปทำ เขาเรียกว่าสื่อการสอนสอนตามหนังสือบ้างแล้วก็ที่อ่าคณะครูอาจารย์สั่งงานมาอีกบางทีผมก็ทำไม่ทันครับเพราะว่างานแบบเหมือนทับถมอ่ะ ครับผมเพราะว่าไหนจะอ่า ในการสอนเขาเรียกว่าฝึกสอนนะครับทดลองการสอนนะหนึ่งอาทิตย์และทีนี้มีอาจารย์ที่ว่าบางท่านยังเรียนอยู่แล้วก็สั่งงานมาเพิ่มบางทีก็
อืม
นักเรียนทุกรูปอ่าพระนิสิตทุกรูปก็ทำไม่ทันครับ
ไม่เกิดปัญหา
ครับทำให้เกิดปัญหา
อืม ค่ะหลังจากที่ ได้ซักถามหรือได้สัมภาษณ์นิสิตเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่ง เราก็ค้นพบว่านิสิตมีปัญหาในเรื่องของภาระงานมากเกินไปนะคะทำให้การทำงานไม่ ตามมอบหมายก็ไม่ทันตามเวลาดังนั้น เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ก็ได้นำเอาปัญหามาคุยกันกับอาจารย์ในสาขาวิชานะคะว่าเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรก็หลังจากที่ได้ประชุมกันแล้วเนี่ย ก็มาคิด ถึงปัญหาตัวนี้ ว่าเราจะลดภาระ งานของนิสิตได้อย่างไรและในขณะเดียวกันนิสิตก็สามารถที่จะเชื่อมโยงองค์ความรู้ จากหลายๆวิชามามาเป็นหนึ่งเดียวได้นะคะก็เลยตกลงว่าเราจะกำหนดภาระงาน ในรายวิชาที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันแล้วก็มีมีชิ้นงานที่ เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นตัวที่บ่งบอกสมรรถนะของนิสิตว่า นิสิตเรียนไปแล้วจะต้องเกิดอะไรซึ่งเป็นตัวตัว เรียกว่าเป็นตัวเอาคำหรือว่าเป็นตัวผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับนิสิตนะคะนั่นก็คือก็ได้มาคุยกันว่าเราจะกำหนดภาระงานร่วมกันเป็นเพียงหนึ่งชิ้นงานแต่สามารถตอบโจทย์ได้ในหลายๆวิชานะคะดังนั้นกระบวนการทำงานเราก็จะเริ่มต้นด้วย การนำเอารายวิชาต่างๆที่ ได้สอนเอาคำอธิบายรายวิชามาวิเคราะห์กันว่า มีรายวิชาไหนบ้างที่มีความคิดรวบยอดมีเจตคติมีทักษะแล้วก็มีตัวผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนิสิตเนี่ย ใกล้เคียงกันหรือว่าสัมพันธ์กันนะคะ แล้วเราก็พบว่า มีสามรายวิชาที่เราจะทำเป็นที่จริงมีหลายวิชาแต่ว่า เบื้องต้นเราจะทำแค่สามรายวิชาคือสำนวนไทยแล้วก็ การสร้างหนังสือสำหรับเด็ก ภาษาไทยนะคะแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยซึ่งสามรายวิชานี้อาจารย์ทั้งสามท่านก็นำมาวิเคราะห์แล้วว่าตัวผลลัพธ์สุดท้ายที่อยากจะให้เด็กเกิดก็คือเด็กต้องสามารถทำหนังสือเล่มเล็ก ไป เป็นสื่อสำหรับในการสอนเด็กได้นะคะ ก็ศึกษาแล้วก็มากำหนดภาระงาน ชิ้นงานร่วมกัน เราจะกำหนดภาระงานเป็นหนึ่งชิ้นงานก็คือการทำหนังสือเล่มเล็ก แต่ในเนื้อหาของการทำหนังสือเล่มเล็กนั้นเป็นเนื้อหาของสำนวนไทยนะคะหลังจากที่เรา กำหนดเสร็จแล้วนะคะก็มาคิดกันว่าเราจะใช้รูปแบบการบูรณาการแบบไหนนั่นก็คือเราคิดว่ามันน่าจะใช้รูปแบบการบูรณาการแบบมีส่วนร่วมนะซึ่งเขาเรียกว่า share model นะคะใน share model นี้มันก็จะเป็นการรวมเอา รายวิชาตั้งแต่สองรายวิชาขึ้นไปนะคะแล้วก็วางแผนร่วมกัน นะคะแล้วก็ บูรณาการโดยใช้ว่า จาก บทเรียนหนึ่งเนี่ยจะให้ให้ผู้เรียนเนี่ย สามารถที่จะบูรณาการ ความรู้จาก วิชารายวิชาหนึ่งไปหารายวิชาหนึ่งได้ แล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันเชื่อมโยงกันแล้วก็เอามาทำเป็นตัวผลลัพธ์สุดท้ายคือทำเป็นหนังสือเล่มเล็กได้และหลังจากที่เราวางแผนร่วมกันเสร็จแล้วมีการตรวจสอบความถูกต้องตรวจสอบในเรื่องของรายละเอียดเสร็จแล้ว ผู้สอนก็ก็ต้องเอาไปทำ คือรายวิชาแต่ละรายวิชาทั้งสามรายวิชาก็เอาไปสอนนะคะ ถ้าสุดท้ายชิ้นงานที่เรามอบให้กับนิสิตหรือผู้เรียนก็คือ หนังสือเล่มเล็ก ซึ่ง เอาสำนวนไทยเป็นแกน นะคะ ผู้สอนรายวิชาสำนวนไทยก็จะให้เด็กทำหนังสือเล่มเล็กโดยเอาความรู้จากรายวิชาการจัดทำหนังสือเล่มเล็กมาใช้เอาความรู้จาก เรื่องของนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยมาใช้เพื่อที่จะมาทำเป็นหนังสือเล่มเล็กตัวนี้นะคะซึ่ง หลังจากที่ มอบหมายภาระงานเสร็จแล้ว เด็กก็ สามารถที่จะได้ทำภาระงานเพียงแค่หนึ่งชิ้น นะคะหนึ่งชิ้นแล้วอาจารย์ในรายวิชา การสร้างหนังสือสำหรับเด็กแล้วก็นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยก็สามารถนำเอา เอาชิ้นงานนี้ไปตรวจไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนในรายวิชาของตัวเองได้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย จากการสัมภาษณ์เบื้องต้นนิสิตเขาก็พึงพอใจว่าได้ลดภาระงานของเขาไปนะคะ หลังจากที่เรากระบวนการขั้นต่อไปหลังจากที่ อาจารย์แต่ละรายวิชาไปให้คะแนนให้อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำตัวนี้มาตรวจสอบตามกระบวนการเหล่านี้มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า กระบวนการที่เราทำเนี่ยมันมีขาดตกบกพร่องตรงไหนมีอะไรที่จะต้องแก้ไข มีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างนะคะเราก็มาประชุมแล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันนะคะหลังจากนั้นเราก็เอามาปรับปรุงนะคะซึ่งในการปรับปรุงนี้ เราได้เพิ่มเติมในเรื่องของเกณฑ์นะคะแต่การปรับปรุงเราจะเพิ่มเรื่องของเกณฑ์ที่ ในลักษณะของเกณฑ์ที่จะตัดสินว่าผลงานชิ้นนี้ มันควรจะได้คะแนนเท่าไหร่โดยใช้เกณฑ์ร่วมกันโดยมีเกณฑ์เป็นห้า สี่ สาม สอง หนึ่งซึ่งจะสามารถอธิบายได้ทั้งทั้งสามรายวิชาซึ่งสามารถจะให้คะแนนเป็น เป็นก็เรียกเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ แล้วก็ได้นำเสนอแนวคิดตัวนี้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัน เค เอ็ม Day ที่มหาวิทยาลัยจุฬามหาวิทยาลัยของเราจัดขึ้นนะคะของพะเยาจัดขึ้นก็ได้แลกเปลี่ยนเพื่อที่จะให้คณะอื่นอาจารย์คณะอื่นได้ ได้เห็นแนวคิดตัวนี้แล้วก็น่าจะได้นำไปใช้ ในการบูรณาการในรายวิชาของคณะอื่นๆต่อไปนะคะซึ่ง อันนี้ถือว่า เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ หลังจากที่เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็มีอาจารย์หลายท่านก็สนใจ นะคะสนใจแล้วก็สามารถที่จะ เอาเอาหลักการตัวนี้ไปใช้ในในรายวิชาของคณะรัฐศาสตร์ คณะพุทธศาสตร์นะคะ ที่เราได้จากตรงนี้ อาจารย์นะคะทั้งอาจารย์ในสาขาเราแล้วก็ในสาขาอื่นเนี่ย จะได้เห็นรูปแบบ รูปแบบของการบูรณาการระหว่าง บูรณาการระหว่างวิชาในเรื่องของตัวตัวตัวกำหนดชิ้นงานที่ที่ สามารถลดภาระเด็กได้ แล้วก็เด็กก็สามารถที่เชื่อมโยงองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นเป็นที่พึงพอใจสำหรับนิสิตที่พึงพอใจ พึงพอใจที่เขาสามารถลดภาระงานได้ แล้วเขา เขาสามารถที่จะเชื่อมโยงองค์ความรู้แต่ละรายวิชาเข้ามานะคะแล้วก็เอามาบรรจุไว้ในชิ้นงานชิ้นเดียวกันนะคะส่วนการใช้ประโยชน์นั้น ทางทางสาขาวิชาภาษาการสอนภาษาไทยจะได้นำไปสู่ นโยบายในการจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะ ให้มีการบูรณาการในเรื่องของรายวิชาให้มากขึ้น แล้วก็นำไปเผยแพร่ ดังที่ได้กล่าวเบื้องต้นที่ในงาน เค เอ็ม Day ในในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยคิดว่า มันน่าจะเกิดผลประโยชน์หรือเกิดผลดีต่อนิสิต ที่ ลดภาระในเรื่องของ การทำงานมากขึ้นแล้วก็นิสิตก็มีกำลังใจในการที่จะเรียนนะคะไม่ท้อในการเรียนถ้าหากว่างานเยอะเกินไปเด็กเขาก็จะท้อเพราะฉะนั้นการตัวนี้ก็หวังแบบว่าในตัวนวัตกรรมตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ช่วยแก้ปัญหาและก็ ให้การเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเป็น ในลักษณะของการพัฒนาศักยภาพของอาจารย์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน เพิ่มขึ้นนะคะ